สดนะครับ ก็สวดอีกแล้วครับผม ครับ สองตัวครับ สามตัวนะครับ นี่ครับตัวหนึ่ง ไปไทยครับโอ้ยตีตีหัว ครับตัวหนึ่ง สามตัวครับเดียวเนี่ย คุ้มค่าปวดอยู่ครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง วันนี้จะพามาหว่านแหแล้วครับหาอยู่หากิน ตามอีสานบ้านเฮาแล้วครับ ตามบ้านนอกบ้านนาเนาะเฮาเนาะครับ นะครับ บรรยากาศ เป็นน้ำฝายครับ เป็นน้ำห้วยครับน้ำห้วยตะเวียดครับผมพี่น้อง ดูน้ำกันได้ครับสิมานบ่ครับผม ผมก็ว่านได้สองสามบาทแล้วครับจึงเริ่มไทยมานบ่มานก็ฝากติดตามชมไปเด้อครับ ติดตามผลงานเป็นกำลังใจให้เด้อครับผม หาลุ้นกันครับ ผมวานลงไปก่อนแล้วครับจึงเริ่มไทย มานประมาณครับ บรรยากาศดีครับผมพี่น้อง หมานอู้ อืมหมานครับ ติดขึ้นมาจ้ะครับ นะครับ ปลาอีไทยครับ ปลาไทยก็ประสูติครับผม มากับมันเนี่ยครับ วานก่อนยังเริ่มทายเนาะครับ สองตัวแล้วครับ ครับอีกตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งผมก็ขังไว้ตัวนี้บ่ใหญ่ไม่ได้หรอกครับ นี่ครับ บ้านบาดแดกเนาะครับอยู่หมอง เพิ่งไฟโอ้ยยังสดๆอยู่ครับมันเด่นอยู่ ประสูติครับตัวนี้ นะครับ ตัวบ่ใหญ่ไม่ได้ครับพี่น้อง กดปลาครับ ตัวใหญ่เนี่ยครับ นะครับ มันมันครับผม ตัวที่สอง ไทยไทยครับตัวนี้ นะครับตัวใหญ่ไปไหนครับรุ่นสองนิ้วสามนิ้ว สามแต้มนะครับ มาของแก่นะ ตาย มือใหม่ครับมือใหม่หัดหว่านครับ มือสมัครเล่นครับผมพี่น้อง หมานบ่จะอยู่ได้กินเป็นแล้วแรงบ่ครับ มีหยังเลยครับเดี๋ยวนี้ มีหยังเลยครับเดี๋ยวนี้ มิดยี่ดีครับ แหเอียนเมื่อวาน ใส่น้ำไหลครับ น้ำไผ่ไหลครับเหือไผ่ไหลเนาะ เดี๋ยวบ้านใหญ่มองไปเรื่อยเนาะครับ ได้บ้านเป็นจุดเป็นจุดไป จะเอามองอีกเทื่อหนึ่งเบิ่งครับ มานบ่ มีแต่น้ำไผ่ของผมเลยครับ ไปครับพี่น้อง ใหญ่ไม้ปีก่อนครับ บ่ถือก็ใหญ่ไปเรื่อยนะครับ มันได้สามตัวคือเก่าอยู่ครับ ครับบรรยากาศ ฝายห้วยตะวิดครับ ฝายก็สร้างโดนนั่นแหละครับแต่ ปีสองห้าสามสองครับ บรรยากาศครับหมองผมบ้านมาครับ ได้ยินนี่สองตัวครับหมอง ตัวเดียว แล้วก็ไหลญี่ปุ่นครับ ตัวหนึ่งครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องบ่ค่อยมีไผมาหว่านครับ บ่คือช่วงน้ำใหม่ๆครับ นี่มันบ่อยากแห้งปานใดอยู่ครับน้ำน้ำค่อย คนฉีดเบ็ดก็บ่มีครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ เมือนครับมันเป็นพระลานหินครับเป็นก้อนหินนี่ครับ เป็นขี้ไข่น้ำขี้กระเลน้ำจับครับเมือนได้ครับ ย่างต้องระวังแน่ครับ นะครับ ลองมองนี่ครับ น้ำวนๆอยู่นี่ครับผม แหก็เก่าเนี่ยแหละครับ แหแค่ปีเดียว จะขาดเนี่ยแหละครับ ตากแดดไปคุยเดียวครับแหแบบนี้ แหเย็นบ่คือแหได้ครับขาดเดียว นี่ครับ เหมือนกันครับ น้ำครับประมาณประมาณ นี่เยอะ โอ้เสียขอนใหญ่เลยครับ โอ้เดี๋ยวปลาอยู่สองตัวตัวนึง ถือขวานพี่น้องถือขวาน โอ้ ใส่ไม้อ้อยไฟขึ้นมาขวานโอ้ นะครับ สดเลยครับ ปลาสวดอีกแล้วครับผม ครับ สองตัวครับ สามตัวนะครับ นี่ครับตัวหนึ่ง ไปไทยครับอยู่โอ้ยตีตีหัว ครับตัวหนึ่ง สามตัวครับเกี่ยวเนี่ย คุ้มค่าปวดอยู่ครับ ปวดกันพี่น้อง ประสูตรส่วนมากถึงได้ประสูตรครับ ไม่ได้พอไปกดเอาขันยางเลยครับครับ หัวใหญ่มันได้หรอครับ จืมๆกันไปครับพอได้เฮ็ดแห้ง ทอดกินครับตำหมูหุ้งหมูทั่วกับบ้านไปครับ หาอยู่หากินแบบนี้ครับ แบบมันนอกมันหน้า ไทยอีสานบ้านเฮาไทยคนต่างจังหวัดเนาะครับ ตัวนี้ก็บ่ใหญ่มาได้หรอกครับ แหที่ผมใส่ว่านนี่ก็สามเส้นครับพี่น้อง แหสามเส้นซื้อแต่ปีเดียวหมดแล้วครับจำบ่ผิด ก็ขาดขาดแน่แล้วครับ ผมบ่มีแห ได้ครับ มีแหได้มาหว่านไข่อยู่ครับ นาไผ่ได้เหอะไผ่ได้ครับสามตัวแล้วครับ ครับ สามตัวแล้วครับผม แค่น้ำ กลุ่มภาพพดอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวนี้มิดจีดีครับเดี๋ยวนี้ มิดจีดี น้ำก็บ่ค่อยแห้งปานใดหรอกครับ ดีแต่บ่มีคนหว่านครับหม้องหว่านบ่ค่อยหลาย หม้องเก่าที่หมานี่เบิ่งครับ โอ้ ก็ถืออยู่นะครับ โอ้ยเหมือน เงียบครับเที่ยวนี้บ่เสีย ง่ายมองครับ ง่ายมองไม่ อืม มองนี้ก็งามครับ เป็นเรื่อมเลยครับเป็นตะบมีเหือไปเลยครับ หันว่านี่มองหันครับมองหัน ง่ายมองไปเรื่อยครับ กระดานหินหลายครับ เหี่ยวไปสองเทื่อแล้วครับ เดี๋ยวนี้คือว่าครับ เมือนครับ ไข่น้ำเมือนครับ ก็ มิดจีดีครับโอเค โอ้ เริ่มเงียบลงมาข้างล่างเริ่มเงียบไปเรื่อย เงียบ ถือไปเหอะขึ้นมาครับ มีแต่เหอะมีแต่เหอะ บ่ถือเลยครับ เงียบมิดจีดีมาหลายเทื่อแล้วครับสามเทื่อสี่เทื่อ มานี่ถือว่าครับ เป็นน้ำไม่ปิงครับ ก็ถือเลยครับ ต้องย้ายไม่ไปเรื่อยครับปานรู้บ่ค่อยได้ ต้องย้ายไม้ไปเรื่อยครับบ่ค่อยถือเลยครับ มันก็จะย้ายลงไปเรื่อยนะครับ วานลงไปข้างล่างก็จัง ก็จะสิย้ายขึ้นมาครับ วานลงไปข้างล่างเรื่อยนะครับ นะครับ วานลงไปผุนจะขึ้นมาจะกลับขึ้นมาทางปลายพุ่นเนาะครับ ย้ายที่ครับย้ายหมองครับ ไม้ก็งามอยู่ครับ คือจะมาใส่เบ็ดครับผมพี่น้องซ้ำน้ำบ่วันหลายเนาะครับ ฝนบ่ค่อยแห้งนะครับ ฝนตกลุยตกบ่แห้ง ก็จะใส่เบ็ดพอดีครับทั้งสองฝั่งเลยเนาะ ผมมาลองใส่อยู่ครับจักมือ นี่มองวาง เอากาดมาใส่มันครับ อ่าสิลองมือมองนี่แหล้วครับ เดี๋ยวมองนี่น้ำวนแห้งครับ ขาปานท่ออยู่นี่เนาะครับ วานที่นี่คนโคตรเลยอ่ะ น้ำใส่เยอะ โอ้บ่ออกกันได้ครับ ทางบ่เกียง ทางเหือบ่เกียง โอ้ เกียงเลย เงียบเลยครับ มิดทีดี มิดทีดีเลย ไปลองเบิ่งข้างล่างอีกสักเทื่อหนึ่งครับยังงอกกลับขึ้นมาถึก บ่ค่อยถือกแล้วครับข้างล่าง ถือแถวๆอยู่หน้าไฟครับ แต่อยู่หน้าไฟเพิ่นเนาะครับลงมาข้างล่างบ่ค่อยถือปานใดครับ อู้นครับไฟ ไฟน้ำล้น ผมจะลงไป ข้างล่างอีกจักเทื่อหนึ่งครับ หน่อไม้ก็หลายอยู่ครับ แต่ว่ามีฮอยคนหาแหน่ล่ะครับหน่อไม้ เหลือแต่หน่อเต้าน้อยๆ เขาบอกว่าหน่อน้อยครับเต้าน้อยมีฮอยคนหาอยู่ครับ สองข้างทางมีแต่กอไผ่เด้อครับ มื้อกินหน่อไม้ครับฮอดยามฝนมา นก ถ่ายบ่ทันครับนกกดบินไปพอดี หาสิลองอยู่เบิ่มนี่จักเทื่อหนึ่งครับ ลองหม้องนี้เบิ่งครับ เป็นจั่งใด โอ้ยบ่ออก วานให้หมดจากผม เพื่อหลาย โอ้เหือะแล้วครับพี่น้องโอ้ เต็มเต็มเลยโอ้ บ่ว่าน้ำมอง ของเหือะเต็มเต็มเลยพี่น้อง เต็มเต็มเลย โอ้ เหอะเป็นเหอะ ไม่มีสักตัว <laughs> ตัวเดียวกับว่าเกิด มิดดีๆเลยครับ โอ้ ข้างล่างแห่งเหือได้ไปเลย เงียบ สางเหือครับ กลับขึ้นเทิงครับบ่ถือได้ข้างล่าง มิดจีดีเลยครับพี่น้อง ประมาณสองเทือกว่าเจอเลยครับ ปากกาหน่อยตัวหนึ่งครับ ถือแต่เถียวแดงนะครับบ่ได้ปลดออก <laughs> ปากกาหน่อยครับ ปล่อยมันออกครับ โอ้ มิดจีดี บ่มีเลยครับ มิดจีดี เงียบครับ นะครับผมพี่น้องสรุปผลงานครับ นะครับ ปลา เช็คตัวครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวครับผมพี่น้อง ปลาเจ็ดตัวพอดีปิ้งหนึ่งเลยนะครับ ว่าเคยถือว่าได้ครับถือแต่บาทแรกๆนะครับเพราะว่ามันเป็นย่ามปลาขึ้นนะครับ มันปลามันบ่เคยขึ้นคือแรกๆนะครับ นี่นะครับ พอได้ปิ้งพอได้ลาบ พอได้ก้อยกันเลยครับมาถึงก็เฮ็ดแห้งไว้กินเนาะครับเนาะนี่นะครับ อีสานบ้านเฮา ขอบพระคุณทุกท่านที่เขามารับชมครับจนถึงจบคลิปครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับมือใหม่ครับผม ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ คลิปหน้าผมจะพาไปเฮ็ดหยังอีกฝากติดตามผลงานให้ด้วยครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม ก็ได้ปิ้งแล้วครับ <laughs> ครับครับบ้าน